ปัดโถ
โอ้ย
เฮ้ย PUBG patch ใหม่ป่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
อุ้ยเออมีมียันรถไหม
โอ้ เออดูปัด
จอดรถโชว์เสยไหม
ปัดซ้ายมันโชว์ตัวละครได้ด้วยนะ ปื๊ดปืดปืดปืดโอ้ย ห้องแต่งตัวเป็นอย่างสวยเลยเด้
ไปแต่งรถ ไปแต่งไปแต่งแต่งล็อบบี้ของเจ้าของได้นี่
เออ
ไปเอารถมาตั้งโซ่ผู้ใดแต่งรถมางามๆผู้น่ะมักปุ่มรูปหัวใจได้ความสืบพันธุ์นี่
อ่าอุ้ย
ตรงเนี้ย
ความสัมพันธ์
เนี่ย
<laughs>
เฮ้ยมีฮอตแฟนป้าเพื่อสังเกตโอ้ยปัดปัฒนาฮอดมีผู้สาว ตายตายตาย
เรา
โอ
กดเบิ้งไปกด้เบิ้งแม่กดเบิ้งแม่ ความสัมพันธ์กดดูรูปหัวใจสองอันน่ะ เห็นปะ
ไหนวะอ๋อเออ
ความสัมพันธ์
กดเบิ้งจะได้หู
โอ้ยเนาะ
มา
ป้ามีพ่อผู้สาววันนี้เอาเบิ้งเอารถเออ้
เอ ย
เออหนูไม่มีแฟนค่ะ
เออ
<laughs>
ป้าด
อย่างอย่างอีก
ตัวละขาวกูบ่ขาวเออตัวละขาว
โตละ
ตัวละคร
ตัวละครนี่ตัวละขาวอีกเลย
โอ้ย ขายของยังไงนะ
เฝ้าเฝ้า เฝ้าเฝ้า
โอ้ย
มาสิว่าตัวละครขาวแท้วะเนี่ยมาตัวละขาว
โทละขาว
เอาเอ้ยเฝ้าพูด เฮ้ยภาพตัวละครมันดูสวยขึ้นเว้ย
เออสวยจริง กราฟิกใหม่นะโอ้ยต้นไม้โอ้ย
เออสวยจริงสวยจริงดูต้นไม้
เออ มองต้นไม้เป็นต้นไม้ดิ
ดู ดูเงาดู
เออ
ดูก้อนหินก็เป็นก้อนหินแหละวะ
โอ้ยแพทเก่าเบิ่งต้นไม้ก็บ่เคยเป็นแนวอื่นดอก
เออ
เออ
<laughs> บอกโอ้
เออ
โอ้สวยสวยสวย
เออ
อัปเดตใหม่เลยเด้สังเกตต้นแต่ละต้นมีตัวเลขพร้อมเด้สิได้บ่บอกบ่ผิด
อีหลีบอก
เออต้นที่เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสี่เขียนมาอยู่
อ่า <laughs> ตัว
ถึงหน่อยสิมีเสือบ่สิมีผู้ผู้หลงเสือไปเพ่งเบิ่งบัดนี้เอา
มี
<laughs> คือสิอันเนี้ยเขาเรียกอะไรทูหวยอ่ะเออเอาแป้งมาทาแล้วก็ขัดขัดขัดนะเลขออกโอ้ย
ชาละวันคมพี่จระเข้แทนดีอย่าได้ทำทารา
โอ้อัปเดตมาใหม่มองเห็นไกลมาก
แต่แลม
ทำทำ
มีเมียหนึ่งคนนวลน้องหน้ามนชวนเล่นพับจี
แต่แลม
วันหนึ่งซัมเดย์ไอจับโทรศัพท์มาโหลดพับจี
นั่นนั่นแน่
เจอแพทใหม่อัปเดต
เออเจอแพทใหม่
เจอแพทใหม่อัปเดต
อัปเดตเออ
เออ
งามอีหลีฟ้าทิมผู้สาว
แต่แลม
ไอเล่นพับจีตั้งแต่เช้าหอดคำบ่สนใจนาง
แต่แลมมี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 
ไอเล่นพับจีอ้าว
โอ้ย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 
ทั้งตี้ทั้งตี้เลยทั้งตี้เลยเสียงนั่นแหละ
น็อกสอง
กำลังเข้ากำลังเข้า
อ๋อยังไม่น็อก
ข้างหน้าก็มีข้างหน้าก็มี
พี่ไม่มีเด็กยิงพูดแป๊บนึง
ฟุกฟุกฟุกไอ้ลุงลุงระวังโดนยิงหลัง
ฉันเจ็บ
จะพอมาพี่พอมาโอ้โหโอ้โห
มันหลายทางเกิน
ความเหลี่ยมแต่ละคน ลิเกคณะไหนเนี่ย
เออว่าแต่ลุงนี่ คณะไหนเนี่ยลุงเนี่ย
เออ
เอิงเอิงเอยชาเอิงเอย
เอ้ย
เอิงเอยชาเอิงเอย เมื่อนี้วันดีหมู่เฮามาเล่นพับจีวัน
วันนี้วันนี้เรามาเล่นพับจี
เออ ชาอาแค่นั้นเอ่ย
เออ เต็งเต็งเต็ง
เตงเตง
เต็ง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 
ซ้ำนี้จะลองทำไมแน่
ท่านผู้มีกูดทุกท่าน
เกะ
ว้า
ขอเชิญพับกบ
โอกาบ
เออ
ลิเกสิกว่าก็เมียนนันสายยันสัญญา ตุงเตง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  ข้าพเจ้ามีนามว่าไขลูแม่
อ่ะฮะ
แม่นางกุสุมา
กุสุมา
ถูกถูกอ่ะถูก
ส่วนตัวข้าพเจ้านั้นชื่อ ฟุก อ้าวก็ถูกแล้วนี่หว่า
เอาละครับมาดูการอัปเดตแพทล่าสุดของเรานะครับ
บริษัททัวร์นี้มาอีกแล้วอ้าวผมไปด้วยผมไปด้วย
แพทย์คอทัวร์ครับยินดีต้อนรับครับผมยินดีต้อนรับครับ
ต้องจ้าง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 เขาเขาเขาแนะนำดีเขาแนะนำดีบริษัทนี้
ครับผมเชิญครับเชิญขึ้นครับเชิญขึ้นแพทย์คอทัวร์ครับเชิญขึ้นเลยครับ
แฮดคอ แฮดคอตัวเกมโอ้แซมเปล่าเนี่ย
ครับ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 ไปแล้วไปแล้ว
แค่คอทัวร์เกมได้แต่ว่าน่ารักกันนะ
เฮ้ย
เอานางดีๆครับผม
โอ้ยกระเป๋าเนาะ มาเป็นแก๊ง
ซ้ายและขวานะครับของเราสีขาวคือเรียกว่าหิมะนะครับผมไม่ใช่เกียร์จะอย่างใดนะครับ
มันเป็นเกียร์ป่ะ
ไม่อันครับแล้วก็ภาพกราฟิกที่ปรับขึ้นมาคือแสงและเงาสังเกตแสงและเงาบนต้นไม้ได้ดีนะครับที่กระทบลงมาที่พื้นนะครับมีการปรับแสงและเงาคำนวณมาอย่างดีนะครับหากเราแนมเบิงข้างเทิงฟ้านะครับผม
เทิงฟ้า
มันก็สีแยงตาจักหน่อยนะครับลองแนมเบิง
แสบตาเท่
ระวังขุมตานะครับลองแสบขุมตานะครับโปรดระวังด้วยแล้วกันนะครับ
โอ้ย
แล้วก็ถ้าเราหาเข้าไปในอาคารถ้าสังเกตดีๆนะครับในอาคารนะครับเราก็จะเห็นแสงเงาที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ
โอ้
เราก็จะเจอปืนใครวะเก็บแป๊บนึงแป๊บนึงครับแป๊บนึงขอแป๊บนึง
ปาดมีหดปวก โอ้
เดี๋ยวแนวไหนมีหดปวก
มันแมนอยู่บ่
อัปเดตครับอัปเดตเนี่ยแต่เห็นหดปวกนะ แนวไหนนี่
โอ้ยมันกระชัดโพด
อยากให้ เธออัปเดตเป็นพับพับจีจังเลย
โอ้ย
จะได้ชัดเจนขึ้นมาบ้าง
อันนี้
โอ้ยบอกอะไรปวดกระดองใจ
โอ้ย
โอ้ยกูเลยงึกคักกึกเนี่ย
ไม่ว่าจะผ่านไปกี่เดือนกี่ปีเธอก็ยังอยู่แพทเก่าอยู่เลย
ตื่น เออตื่นมาก็ได้กระทักหาเป่าน้ำกระไรสมง
เออ
ไม่เคยอัปเดตเลย
อัปอัปเดต
พออัปเดตแพทจักกระเถื่อ
อัปเดตแผ่นนำเฮาเนี่ยนะเอ้ย
โอ้ย
โอ้
อยากให้แสงที่แยงตาเธอ มันเอ้ยคือบอกซ้ำต่อผ่านไป
โอ้ยอุตส่าห์ฟัง
มันจะปูทางเข้าไปด้านไหน
อุ้ยอุ้ยโหดโพด
น็อกไหม
ไม่น็อกไม่น็อก
ไม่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 
เข้าบ้านเข้าชาร์จบ้านนะ ว่าแล้วพี่แต่สิพี่พวกจะออกไปหามันเขาต้องเคลียร์นี่ก่อนเอาพี่ข้างนอกข้างนอกตึกข้างนอกตึก
เปี้ยง
ได้ละ ลังหินลังหินหินนอนอยู่ ระเบิดไป โอ้โดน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 
โอ๊ยเจ็บหนักเจ็บเจ็บเจ็บ
คุณตี้คุณตี้ผมต้องใจเย็นหน่อยพี่
อยู่หน้าผมเนี่ย
ไม่ได้ละ
หน้าผมเนี่ย อยู่ข้างในเหลี่ยมเหลี่ยมข้างใน
ไม่ได้ผมผมตั้งตัวนี้ก่อน
เนี่ยเนี่ยเหลี่ยมเหลี่ยมกับผมเลย สองตัว
เฮ้ย
เนี่ยจะวิ่งออกมา สวย
เอ้า
เออจากนินจาฮาโตริเหรอวะ
โอ้ย
โดดมาใส่ซับใส่เลยนะครับผมโอ้ยตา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 ย
ชุดน่ะ